สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมรัตนพลพงษ์ละอ ภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัวครับ วันนี้เพื่อนๆจากคณะคุรุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ร่วมกันจัดตั้งชมรมสืบสานวัฒนธรรมไทย และเริ่มถ่ายทอดศิลปะการละเล่นเพลงฉ่อย ให้ความรู้และข้อคิดเกี่ยวกับศิลปะพื้นบ้านกับน้องๆเยาวชนในพื้นที่ ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมือง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
ชมรมสืบสานวัฒนธรรมไทย จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2548 โดยมีนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เป็นผู้ร่วมอนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย อาทิเช่น การแสดงพื้นบ้าน จนได้รับรางวัลยกย่องจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกอย่างมากมาย
การที่มีเทคโนโลยีเข้ามานะคะ หรือว่าวัฒนธรรมตะวันตกที่เข้ามามีบทบาท หรือว่ามีอิทธิพลอยู่เรื่อยๆในประเทศไทยนะคะ จึงตระหนักว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยวัฒนธรรมอันดีงามของไทยเนี่ยก็จะถูกลบเลือนแล้วก็หายไปอย่างแน่นอน จึงมีความคิดที่ว่าอยากจะจัดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ
ในสมัยปัจจุบันนะครับ กระแสเขาเรียกว่าอาเซียนน่ะเข้ามาในประเทศไทยของเราเนี่ยเยอะมาก ก็ทุกคนจะส่งเสริมประมาณว่าให้เขาไปให้พวกเราเนี่ยเด็กเยาวชนไทยอ่ะไปอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศอื่น แต่ไม่ได้ย้อนกลับมาดูตัวเองว่า เราก็มีศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ สมควรที่จะอนุรักษ์ สมควรที่จะดูแลรักษาต่อไป
จากการที่กลุ่มเยาวชนผู้ให้ความสำคัญและร่วมจัดกิจกรรมโครงการ ซึ่งเป็นการให้ความรู้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับวัฒนธรรมสื่อพื้นบ้าน และน้องๆยังได้รับความสนุกอย่างมากมายอีกด้วย
สวัสดีครับ พี่น้องมาฟังฉันร้องหน่อยได้ไหม พวกผมมาจากคุ้งวาลี พวกพี่ๆมาจัดกิจกรรมให้ เองนี้มันหาดูได้ยากครับเพราะ วัฒนธรรมมัน เหลือน้อยที่คนจะสืบต่อเข้ามา ผมก็อยากเรียน ถ้าเกิดผมมีโอกาสเรียน ผมก็จะไปเรียนกับพี่เขาแล้วผมก็จะสืบทอดให้ลูกหลานรุ่นๆต่อไป
ภายหลังจากที่เราได้ทราบถึงข้อมูลของกลุ่มเยาวชน ที่ได้สะท้อนถึงสิ่งที่ได้รับจากการปลูกฝังวัฒนธรรมสื่อพื้นบ้านแล้วนั้น เราจะไปฟังอีกหนึ่งความคิดเห็นจากผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งวารี ผู้ซึ่งใกล้ชิดและให้ความรู้กับนักเรียนกันบ้างว่า เขามีความรู้สึกอย่างไรในกิจกรรมที่เกิดขึ้น
นักศึกษาสามารถนำวัฒนธรรมพื้นบ้าน พวกเพลงฉ่อยหรือเพลงพื้นบ้านต่างๆนั้น มาประยุกต์ใช้ให้ความรู้กับนักเรียนเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียซึ่งมันเป็นสิ่งที่ นักเรียนสนใจ เป็นเรื่องแปลกใหม่และทำให้เกิดความซาบซึ้งและก็จดจำ มันจะทำให้นักเรียนรู้จัก นำวัฒนธรรมไทย ไปใช้หรือจดจำไว้ ให้มีวัฒนธรรมวนเวียนอยู่ ในประเทศไทยอยากให้วัฒนธรรมไทยเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป
จะเห็นได้ว่าแม้เยาวชนรุ่นใหม่นั้นจะให้ความสำคัญและสนใจต่อสื่อที่ทันสมัยมากน้อยเพียงใด ก็ยังคงมีกลุ่มเยาวชนที่พร้อมจะอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมสื่อพื้นบ้านต่อไป แม้ว่าสังคมส่วนใหญ่กำลังละเลยปล่อยให้เทคโนโลยีสมัยใหม่กลืนกินรากเหง้าความเป็นไทยไปทีละน้อยก็ตาม เยาวชนรุ่นต่อไปจะสามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ได้หรือไม่หรือวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยนั้นจะสูญหายไปโดยไม่มีวันหวนกลับมา
นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ได้พยายามสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของไทย พร้อมส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับน้องๆเยาวชนในพื้นที่ และพวกเขายังได้เล่าว่าเมื่อได้เห็นรอยยิ้มและความตั้งใจของน้องๆแล้วทำให้สมาชิกในชมรมมีกำลังใจที่จะสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยต่อไปครับ คุณผู้ชมก็สามารถแชร์มุมมองและร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองกับเราได้ โดยสื่อสารเรื่องราวต่างๆผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางต่างๆที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ครับ เพราะพลังแห่งการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ